เก๋าดีเว้ย
โดนแล้ว
โอ้เก๋า
ระวังนะกองนั่นหน่อย
ปิดเบรกหน่อย
นั่นเลยนะไม่กองอยู่
ปิดเบรกหน่อย
โอ้
เบรกหน่อยจ้า
กอง
โฉมแล้วนี่
ค่อยโฉมปิดเบรกหน่อย
ปิดแล้วปิดแล้วปิด
อีกนิดนึงนะนิดเดียว นิดเดียว นิดเดียวเพิ่มทีละนิด ไม่ใช่ว่าปั่นมันเยอะเลยไปเอา เบรกมันละเอียดอยู่แล้ว ฟองมันสูง ฟองมันสูงระวังหน่อย
พอไหมพอทางไหนทางนู้น
มีไหมมีไหม
กองนี้อยู่ใต้เรือ จะเอาแบบ
จะขออ๋อ เดี๋ยวจะขอพอดีเลย
ไม่เป็นไรผมสั่งให้
ไหนเหยื่อ
สายกัน 1.5 เอง
สบายสบาย1.5
เนียนๆว่าเนียนๆสวยงาม
สวยงาม
เฮ้ยสุดเว้ยติดก็วะ ขึ้นก่อนดีกว่า ใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวหลุดอีกซวยอีก
ตัวเบ็ดตัวเดียว
กองเลย
แม่งกองแช่งหรือกองเชียร์วะเนี่ย
ของผมนี่ไง
อ๋อ
กองเลย
ใช่ใช่ดึงเอาไว้เดี๋ยวเรือมันไหล
อ๋อโอเคเดี๋ยวเรือไหลกันเรือไหล ดึงไว้อยู่ดึงไว้อยู่เนี่ย อ้าวเรียบร้อยไปแล้ว
ใจคุณมันสุดยอดจริง มาแล้ว
อะไรเอ่ย
ไอ้โฉมหรือเปีย
โฉม
หรืออยากจะเลียหรืออะไร โฉมโฉมโฉม
สวยไหม
สวยสวยเป็นปากอุ้ยอย่าให้มันลอยอย่าให้มันยกหัว น้ำ
เอามาใกล้ๆเรือเลยก็ได้
เอาตกเลย โอ้ยตัวเห็ด โอเค
อ่ะ